ครับ สวัสดีครับ วันนี้อุดมยนต์มอเตอร์ ขายรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มีรถขุดเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นรถขุด4ตัน Caterpillar รุ่น 304 CR ครับ คันนี้สวยๆเลยครับ มีตู้เก๋งติดแอร์เย็นๆได้ครับร้านเรานะครับ คันนี้ มี arm ยาวพิเศษนะครับ มาเดิมๆญี่ปุ่นไม่ได้ต่อนะครับ arm ยาวกว่าปกติทั่วไปนะครับ ขุดลอกขุดคลองลึกๆได้สบายนะครับ ถางหญ้ายาวๆได้นะครับ แรงดีมากๆครับ คันนี้สลักบูทแน่นทุกจุดนะครับ ปุ้งกีสวยนะครับ แท็กเหล็กสวย ผานสวยเอวแน่นๆนะครับคันนี้ เดิมๆครับ เก็บสีสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ รหัส Mitsubishi S4L นะครับ ทำงานว่องไวครับ ระบบปั๊มนิ้ว control สั้นนะครับ เป็นปั๊มนิ้วนาชีนะครับ อะไรก็หาได้ง่ายๆนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับ ล้อนำแน่นๆครับ ตัวเดินบิดสู้ดินนะครับ ทำงานยาวๆครับ ไม่ร้อนไม่โหลดนะครับ ติดแอร์ก็ไม่ร้อนนะครับ แรงดีมากๆครับ กด ตัวลอย ซ้ายขวาสบายๆครับ ทำงานยาวๆครับ เพราะร้านเราอุดมยนต์มอเตอร์นั้นขายเครื่องรับประกันเครื่องยนต์1เดือนนะครับ ลูกค้าซื้อไปนี่วางใจได้ครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆครับ ซีลกระบอกแห้งทุกจุดนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดนครปฐมพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากทดสอบที่ร้านก็มาทดสอบได้เลยนะครับ ลองนานๆได้นะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ รถขุด CAT 4ตัน 304 CR นะครับ ร้านอุดมยนต์มอเตอร์ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ